สวัสดีครับ เนี่ย หมาข้างบ้าน แอบขอข้าวกินทุกวันเลย ว่าไง เป็นไง ฮะ เป็นไงเรา เป็นไง กินข้าวยังลูก ข้าวยัง ไหนดูหน้าสิ กินข้าวยัง โถ ดูทำหน้าตา กินยัง กินข้าวยัง ยังไม่ได้กินเหรอ กินยัง ไหน เนี่ย แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย ที่จมูกเนี่ย ฮะ กินข้าวยัง ข้าวยัง อ้าว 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 โอ้ ตาย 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 นี่ไง เจ้าถิ่น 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 เกเร เกเร ฮะ เกเร เกเร อ้าว หวง หวง หวงด้วย หวงด้วย อ้าว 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 ตัวเองก็ไม่ค่อยอยากจะกินหรอกนะ ฮะ เออ แต่เห็นเขามาก็หวงเขา เออ เนี่ยแหละที่เขาเรียกหมาหวงก้าง นั่น นั่น ไป ตามเขาไปโน่น โน่น ไปขู่เขาอีก นั่น นั่น นิสัย ไม่รู้ได้ใครมา ฮะ เจียว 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 เนี่ย หมั่นไส้เหลือเกิน